การเดินด้วยไม้ค้ำยัน การเดินด้วยไม้ค้ำยันแบบไม่ลงน้ำหนัก วิธีการเดิน เราจะยืนตรงพร้อมไม้ค้ำยัน ยกไม้ค้ำยันไปด้านหน้า และยกขาข้างที่หักลอยไว้ เหยียดแขนทั้งสองข้างตรง ลงน้ำหนักที่มือทั้งสองข้าง ก้าวขาปกติไปด้านหน้า ต่อไปจะเป็นคลิปวิธีการเดินแบบไม่ลงน้ำหนัก การเดินด้วยไม้ค้ำยันแบบลงน้ำหนักได้บางส่วน เราจะวางไม้ค้ำยันไปด้านหน้า ก้าวขาที่หักมาข้างหน้าลงน้ำหนักตัวเบาๆ แล้วค่อยก้าวขาข้างปกติตามมา ต่อไปจะเป็นคลิปวิธีการเดินแบบลงน้ำหนักได้บางส่วน